บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ ห้าสิบสาม ที่ข้าพเจ้า นางสาว Sumonta Yaemprayong เลขที่ หนึ่งแปดห้า ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิทะละมาโน ทานิปะรามีหิจาทิสติ ยาวะชีวังอาหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิรัตนะตะยะ รัตนะตะยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Sumonta จักกะวาเลสุอันตราคันฉันตุเทวตา สัทธัมมังนุ สมันตาจักกะเว Sumonta จักกะวาเลสุอันตรคันฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขะโมคทัง สักเคกาเมจะรูเปสิริสิขะระตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปลักเถจะคาเมตะลุวะ ทีเปลักเถจะคาเมตะลุวะนะคะหะเนเคหะวัตุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวะชะละทะละวิสเมยคะคันธปนาคาติตันตา สันติเกยังมุนิวรวจนังสัทธโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพะภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนะปะนามคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตสาลีละจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภู ตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตะสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติระตานังรัตนตยะวะหังสัมมาสโมสริตะ สลิตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายะยุตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตังอัสสะสุมิตะยัมหิปิตะเถวะยะถาติทันเต ติทันเท เอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจะจิเลนะจะปาตุภูตังคัมภีระญาณวิสยังอิ อติทุทาสัทธังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทัจจุปะลัพพะนียังเกสัญจิสุทุวิธิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสะสุตัมปิสมุปัสสตังมะนะสิสุทาปัสสะทะทานังปุญญัตถิกานะมะสุนะมะสะมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขะสารนังคตานังปูชาละเหสุปะละมาปะละมังอภิปูชเนยังนิพพานะสันทิกิริยายุปะนิสสะยัตถังสัมมากิเล สมะละโสทะนาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุ สะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังคะมานียะเมวะตัสมาหิตังติระตานังสารนังคตัมหะ ลัตตินะทิวังคะนะเนสุนะมัสสะมานาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปสันนะจิตตาตถานุปาลิจะลิยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะสะ ตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตตะลาภิสะมะโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสสะ ยะจะยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตะเยปริจิตโตสุปัสสาทะกาโล บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมะลาปะกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสะนาทัจจวินายะกัจจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยาตัสสะสัทธุทัสเสสิโลกัสสะ วิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมัทธรัสสะธาลีสาตาวโหสันติกะโล สุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหปทานังภาลังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตา สันโตสะยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตะธัมมังวิธิตังกะโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมกะอัฏฐกะคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายาลัทสะรัตนตะยสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตะยสะปินะโมกาลปะภาเวนะวิคันฉันตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะวิวัตสุวัตถิโหตุสัพพทานโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติตถาภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวนีมหตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกหาหันตาอภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปีนามาภรวาภูริโสสัมมิจิตังวาพาหังปะสะเลยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเจยะเอวเมวะสุตาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตาภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาคตมหาอิมังธรรมสวยะสมะยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตันตราภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตอัตตโนอุชุกะมากังสุสารถิวเนตานิคาเหตวะอินทิยานิลขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวา คีลังเชตวาปาลิคังอินทคีลังโอหะจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุสันตาสุสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคามิสันติอปายภูมิปหายมนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังกัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอาติตมัทธานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาภิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาภิไมหังเอตระหิอาจิคิสะสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมานะสิกโลทะ ภาสีสาสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะสิโลกมนุกัสสามิยะถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคีดิขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสลีนาโลมาหังจปีสมโนโอทาตมานัสสะสุทาวิปัสสนมานาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอมตยิจตาสาวเกสสเนนเตเทวกยาภิกตาเตวิชานันทภิกขโวเตจะอัตตปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุละหุยานังอมนุสานามัทสนาอปิเกสตมัตตคุงสหัสสานังสหัสสังอัทสตลิงอตังสาตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสัพพะพุทธาอหุงตจัสสะพังอภิญญายาวะวะคิตวานัจกุมาตโตวามันติสถาสาวเกศาสนินเตเทวกยาปิกตาเตวิชานาทภิกโวเตเยโวหังกิตาอิสามิคิลาหิอนุปภัสโสสหัสสะสหัส สะตะสัตตะสหัสสาวายะค่ะภุมากปิลทวะอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาปิกมุพิกุนังสมิติวนาชสหัสสาเหมาวตายะขานันนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาปิกมุพิกุนังสมิติวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานันนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาปิกมุพิกุนังสมิติวนังอิเจเตโสลสสหัสสายะขานันนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาปิกมุพิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานันนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาปิกมุภิกุนังสมิติวนากุมิโลราชคาหิโกเวปุลสวิเนสนังปิโยนังสตสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุพิโลราชคาหิโกสุปะคาสมิติวนาปุริมาจติสังราชาตตะระโตปัสสตินันตัมนานังขันทัพพานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตปิตัสสะภะวะอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาปิกมุภิกุนังสมิติวนาทักขินันจติสังราชาวิรุฬโหตปาสสติยคุมทานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตปิตัสสะภะวะอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาปิกมุภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมาจติสังราชาวิรูปโกปัสสติกนาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตปิตัสสะภะวะอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาปิกมุภิกุนังสมิติวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปาสสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตปิตัสสะภะวะอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนโมธรรมานาปิกมุภิกุนังสมิติวนาปุริมาจติสังตตะละโตทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสัทธันทารมานาอัตันสุวาเนกปิลวัตเวตโต วะเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอากุวาจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนภูวิภูจวิภูโตสาจันทโนกามเสตุจักินุคนุนิคันตุจปานาโทโอปะมัญโยตเทวสุโตจมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัจจสิโคเจวาติมพลุสุริยวัชสะเอเตจะเยจะราชโนคันธภาสหราชุวิโมทมานาอภิกาโมภิกุนังสมิติวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตชกะกัมพลสะตะลาคูปายคาสหยาติพิยามุนันทตระถะจะอาคูนาคายสสิโนเอลาวโนมหานาโคสุปะคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิสาภคิวิสุ วิสุทธจักขูเวหายสาวเตวนามัชฌปตายจินตลาสุปันนานาอิติเตสะนามังอภยตถานาคาราชานามาสิสุปันนาโตเขมามากาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนานาสารนามากังสุพุทธังชิตาวาชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสาวเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขสาเวปจิติสุจิติจปหานาโทรมุจิสหสตจะภริปุตตานังสเพเวโลจนามกัสสนหิตวาภลิงเสนังลาหูพัทมุปะขมุสามโยภะสามโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมจยสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตชะกายสเพนันนันตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนมุทัมนาปิกโมภิกุนังสมิติวนาเวนะทูจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันสันสุเปสาเทวาจันทามคุปุลกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปุลกิตานาขัตตานิปุลกิตวาอาคูมันทวลาหกาวาสุนังวาโสเสโทสโกปะคาปุลินโตทัสเสเตทัสสะกายสพินานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนโมทัมนาภิกโมภิกุนังสปิติวนังอาถาคูสาวภูเทวาชาลามคีสิขาลิวะอลิทกาจะโลชาจะอุมาปุพานิปาสิโนวาลุนาสหธรรมาจะอตุตาจะอเนชกาสุเลยยะลุจิราอากูอากูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสสะกายสพินานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทัมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังสมานา มหาสมนามนุสามนุสุตมาทิทาปตุสิกาอากูอากูมโนปตุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายสเพนานันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนมทัมนาปิกมุปิกุนังสมิติวนาสุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหอุทาตะขยหะปะโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสธามตาหาลคชามิสกาจยสัสสิโนทานายังอาคาปชุนโยโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสสะกายสเพนานันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทัมนาปิกมุปิกุนังสมิติวนังเขมิยาตุสตายามากะทกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาจุตินามาจะอาสวานิมาลติโนอาคูอาทาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสะกายสเพนานันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมทัมนาปิกมุปิกุนังสมิติวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานันตวานิโนนามันวะเยนะอคันยุเยจัตเยจัทิสาสหปวุทชาติมังคีลังโอคตินะนะ มาส โอโอคะตินนะมะนาสวังทะเขมุขตลังนาคังจันถังวัดไอซิตาติตังสุพรหมปรมโตจปุนตา อิทิมโตสหสันนังกุมารโลติสโสจะโสปะคาสมิติวนังสหัสพามโลกานังมหาพรามาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทะเสทะอิสระอาคูปเจกะวสะวัติโนเตสัญจมัชชะโตอาคาหาลิโตปริวาริโตเตส เตจะสัพเพอภิกตเตสินเทเทเวสพระมุเกมาลเสนาภิกามิปสากันนะหัสสะมันทิยังเอถาคันหัตถพันคันหัตถาพันธทาลกินะพันธมุตุโอสมันตาปริวาเรทะมาโวมุจิทโกจินางอิติตถามหาเสโนกันนะหาเสนาอาเปสอีปานินาตละมหัจจะสลังกักัตตวานะเพ ละวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวัตติสังพุทโธอาสยังวเสตจะสพังอภิญญายะวะวะคิตวานัจกุมัตตโตอมันติยิสถาสาวเกสัสเนละเตมาละเสนาภิกตาเตวิจานาตาภิกโว เตจะอัตตปมังกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตะไลเคหิปะกมุงเนสังเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิตาสังฆมาพยติตายสสีโนโมทันติทาปุเตหิสาวเกเตชะเนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังเออะเสวนาจะพาละนางปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปะเทสะวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปานิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปปัจจะวินโยจะสุสิคิโกสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังอุปทาลัสสะสังคโหอนากุลาจักกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจาริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนาวชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอาลติวิรติปาปามชะปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคาละ โวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวะนังเอตมังคลมุตตมัง ขันธีจะโสวะจัสสะจัสสตาสมานานะจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสากัจฉาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพัมมจาริยจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัญชิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตติจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิระชังเขมังเอตมังคลมุตตมังอา เอตาทิสานิกตวานะสัมพันธะมะปะราชิตาสัมพันธะโสถีคันฉันติตันเตสังมังคลมุตตมัง มุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังละตะนางปานิตังนะโนสมังอัติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเท รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขะยังวิราคังอะมะตังปณิตังยะ ทัชชะคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเศโธ ปริวัตินยีสุจิงนะสมาธิมานตะลิกัญญะ <coughs> มาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยบุคลาอัฏฐสตังปาสันถาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขาตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามะ นะสาทัต เหนะนิกามิโนโคตะมะสาสะนัมหิเตปันติปตาอะมะตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุชะมานะอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุราคังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีณพีชาอวิรุละหิฉันทานิพันติทีลา ยะถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปะชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโลสหพรัมมุนาชิตังอะปะชิตังกะยิลาจถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกสาปุณตสูตรภาสิตะมิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทธะ เทนะเอทาตุมเหมา อนุสะเวนะมาปะลัมมะปะลามยะมาอิติกิลายะมาปิตะกะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมานะยะคะ เหนะมาอากาละปะลิวิตักเกนะมาทิฏฐินิชานคติยามาภพะรูปะตายะมาสามโนโนคะรุจทาตุเมเหอตนาวะชาเนยาทาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวินยูคลหิตาอิเมธัมมาสมันตาสมาทินนา อหิตายะทุขายะสังวัตันติอาทตุเมเหปะชาเหยาทะ ยาทะยะถาตุมเหอตนาวะชาเนยาทะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสันทาอิเมธัมมาสมันตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตันติอาทตุเมเหอุปสัมป ชะวิหะเลยาถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตมปมายุงชลูปนิตสนะสันติตานาเอตังพะยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกะยิลาถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมปมายุงชลูปนิตสนะสันติตานาเอตังพะยังมรเน มะละเนเปขมาโนโลกามิสังปะชาเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวิชีวะมาโนปะกะโลติบุญญัต ปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุขติงคัญชติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะถาปัญญายะปัสสติอาทานิพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติอาทานิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนาอนัตตาติยถา ปัญญายาปัสสติอาทานิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปัณณกะชาดกอปัณณกถานะเมเกทุติยังอาหุ ตากิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพหุงเวสารนังยันติภัพพะตานิวนานิจะอัมอาลามะลุคะเจตยานิมะ นุสสาพยาตทิตชิตานะเนตังโขสานังเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสารณมาคัมมะสัมภาทุกขาปมุจจติโยจะพุทธจะสัมธัมมันจะสังฆัญจะสารนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัตปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขัสสะจะอาติกะมังอริยจะอัฏฐังคิกังทุกขุปัสสมะคามินางเอเอตังโขสานังเขมังเอตังสารณมุ สารณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมะสัมภะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตนคาถาอตีตังนนวาคะเมยังเมยาเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตัมบะหีนันตังอปปตัจจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนะจะโยธัมมัง ตัทธะตัทธาวิปัสสติอาสังหิลัง อาสังกุปังตังวิธานะลุงพลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันนั้น แจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะปัจจุนา เพราะว่าความผิดเพียงกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเวพระเทกะละโตติสันโตอาจิคะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจเจปัจจเวกขณปาฐะชลาธัมโมมหิชลังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมจะ กัมมัสสะโกมหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นผู้เป็นกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะลิสามิกัลยาณังวา ปาปะปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจะเวกะ ขิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปตาชนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุตุปสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัมมาสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพเทวตาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยังพลังลาตานันจติเจนะละขังมันทามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปันติทานาคาถาหันธรรมยังปันติทานาคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสิเนถุเบคะเลโพธิเตเลตหิงตหิงตธรรมทาเนนะภวันตุปุจิตาโสติกโลนะเตทาวิหารมันตเลเตราจมัจจานวกาจัพพิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสระสัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาผู้ชายเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุขสะกโลนตุสังขยังสาจุติลังสตังธรรมังธรรมทาราชปุคาลาสังโฆโหตุสมโกวะอัฏฐายะจะหิตายะอัมเหรคตุทัตธัมโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาบุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพะปันติทานคาถาหันธรรมยังปันติทานคาถาโยพระนามาเส ปุญญัสสิธานิกตสยานัตยานิกตานิเม ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีผู้จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เตสัญจะภาคิโนโหนตุสันตา สัตตานัตตาปะมานกาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจาปยาทิฏฐาวาอันเยมัชชันตะเวลิโน ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่น ที่เป็นกลางสัตตาทินหันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา และมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัจเจกะจะตุโวกาลาสังสารันตาภวาภเว มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเย บันติทานเม สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเยจิมังนปชานันติ ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสัง นิเวชยุง ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานัง ทินนานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ ที่ข้าพเจ้าให้แล้ว Sabbe sattā sadā hontu ขอสัตว์ทั้งปวง จงอย่ามีเวร Averā sukhajīvino อยู่เป็นสุขเสมอเถิด Khemappadañca pappontu และจงถึงทางอันเกษมเถิด Tesāsā sijjhataṃ subhā ขอความหวังอันดีของของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด บุญด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้เกิดมีแก่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong และวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญทางขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน